ปัจจุบันเนี่ยถ้าถามสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรตอนนี้งานศิลปะมันอยู่ในสถานะไหนอย่างไรเนี่ยโดยพื้นฐานผมเนี่ยทำงานประติมากรรมแบบร่วมสมัยเพราะฉะนั้นพอมาทำพื้นที่ผมตั้งใจให้จะเป็น art project ที่เป็นโปรเจกต์2ปีตอนนี้ครบไปแล้ว2ปีเรียบร้อยคำถามก็คือว่าแล้วงานศิลปะแล้วมันเป็นยังไง มันใช่หรือไม่จริงๆอ่ะผมก็ตั้งใจที่จะให้มันเป็นอย่างนี้แล้วเป็นเชิงทดลองในเบื้องต้นก่อนผมมาเริ่มต้นทำพื้นที่ตรงนี้กับน้องๆนะครับหรือว่ากับหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่ของผมคนเดียวอาจจะมีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้องในรูปแบบของการทำงาน ร่วมกันที่มีหลายๆคนเข้ามาเชื่อมโยงในตัวกายภาพที่แท้จริงเนี่ย ที่เหมือนว่าจะต้องจับต้องได้ว่าสิ่งที่เป็นงานศิลปะต้องเป็นอะไรอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นแต่ว่าในทุกๆวันเนี่ย ถ้าจะพูดได้ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เป็นปฏิบัติการ ในทางศิลปะ รูปแบบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัว Object หรือว่าเป็นตัวแบบงาน painting หรือเป็นสิ่งของหรือว่าที่เราบอกว่าสิ่งนี้คืองานศิลปะ ศิลปินเขาคือคนนี้ งานชิ้นนั้นชิ้นนี้อะไรเป็นอย่างไรแต่ผมคิดว่าโดยกระบวนการของทั้งหมดที่มันมีห้วงเวลาที่ผมคิดว่าเรานับกันเป็นปีๆเลยดีกว่าหลังจากนี้ไป อันเนี้ยสำหรับผมเนี่ยมัน โดยพื้นที่ทั้งหมดที่มันเป็นอยู่ในสิ่งที่ทำอยู่มันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งการที่เราได้นั่งพูดคุยกัน หรือแม้แต่วันนี้ มาเจอกันทักทายกันหรือบางคนอาจไม่ได้เจอกันโอ้โหนานมากแล้วเนี่ยแล้วมาเจอกัน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันใดๆ สำหรับผมเนี่ยผมกำลังจะคิดว่าผมนับอยู่แล้วว่ามันใช่ครับ สิ่งแรกที่ผมทำเนี่ยผมสร้างอาคารแบบลำลองขึ้นมาหนึ่งหลังกะว่าจะให้เป็นพื้นที่เนี่ยสำหรับการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วก็ ค่อนข้างที่จะด้นสดอยู่พอสมควรคิดคร่าวๆว่าผมเนี่ยเคยเป็นประติมากรมาก่อนผมรู้ว่าเหล็กเส้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปซื้อมันจะยาว6เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ผมก็คำนวณตามสิ่งที่เราเคยชินว่าถ้ามันจะต้องถูกแปรรูปออกมาเป็นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้มันคุ้มที่สุดมันต้องเป็นยังไงมันต้องตัดกี่ครั้งประกอบอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยตัดสินใจว่าโอเคพื้นที่ว่างเปล่าที่มันเป็น contemporary ที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย ผมจะสร้าง อาคาร จำลองขึ้นมาสักหลังหนึ่งไม่ได้แข็งแรงอะไรมากอาจจะเป็นเพียงแค่ ใช้วัสดุแบบชั่วคราว แล้วก็ถ้าจะถามเนี่ยมันก็เป็นกึ่งเหมือนกับเป็นงานประติมากรรมนะครับเป็น sculpture ที่มันมีสเกลแบบงานสถาปัตยกรรมสักหลังหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นที่นี่สำหรับผม ก็ถือว่านี่แหละมันคือมันเป็นชีวิตชีวาของชิ้นงานที่มัน มีสเกลที่มีขนาดลักษณะที่เป็นอย่างนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าโชคดีตอนที่ทำเนี่ยกิจกรรมแรกเลยเนี่ย ผมขอให้คนได้เข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ได้แสดงออกอะไรบางอย่างอะไรอย่างนี้สำหรับผมก็มันน่าจะเป็นสิ่งที่ผมกำลังทดลองหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆจากการทำสิ่งเหล่านี้ อาคารหลังแรกเนี่ยมันเป็นทั้งตัวพื้นที่การจัดแสดงงานด้วยเป็นพื้นที่ได้พบปะแลกเปลี่ยนหรือว่าคนอาจจะไม่รู้จักกันมาแสดงความเห็นมาเดินไปเดินมาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าในขณะเดียวกันสำหรับผมเนี่ยมันก็คือ เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่ ผมคิดว่าตัดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นแบบชิ้นงานหรือ art object หรือ sculpture ที่ผมถนัดออกไปเลยก็ได้แต่ผมคิดว่ามันมีชีวิตแล้วก็มันมีมิติที่น่าสนใจมากกว่านั้นสำหรับการที่เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา มันผ่านไป1ปีเนี่ยรูปทรงมันเปลี่ยนผมหมายถึงว่ากิจกรรม activity อะไรต่างๆที่เกิดอยู่ข้างในนะครับจริงๆผมเห็นว่ามันจากจุดเริ่มต้นที่มันไม่มีอะไรเลยเป็นเพียงแค่พื้นว่างเปล่าเนี่ยแล้วมันมีขึ้นมาและหลังจากนั้นมันก็อาจจะย่อยสลายไปซึ่งมันก็ไม่นานหรอก มันก็จะต้องถูก รื้อถอนหรือว่ายุบไปและอาจแปรสภาพไปเป็นรูปทรงอย่างอื่นหรือเป็นรูปแบบฟิล์มก็ได้เป็นวิดีโอหรืออะไรก็ได้สำหรับผมเนี่ยมันก็ถือว่ามันก็ยังคงทำงานของมันอยู่อย่างนั้นนะครับอันนี้คือ งานที่ถือว่าเป็น เกิดขึ้นในพื้นที่นี้นะครับ จริงๆอ่ะการทำพื้นที่มันก็เหมือนการทำงานศิลปะนั่นแหละแต่ว่าถามว่ามากหรือน้อยจริงๆอ่ะมันก็ขาดอยู่เสมอมันก็ไม่เคยมีหรอกมันไม่มีอ่ะมันไม่พออยู่แล้วแหละคือที่มันมีอยู่ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยถามว่าไม่รู้จะไปเอาอะไรอ่ะมันจะไป ไม่รู้สิว่าใครเนี่ยจะมา ใครจะมาทำหรือว่าอะไรยังไงอ่ะมันไม่เคยพอจริงๆมันขาดไปหมดทุกเรื่องนั่นแหละอย่าว่าแต่แค่พื้นที่ศิลปะนะครับแค่ งบประมาณการสนับสนุนหรือว่าระบบที่เป็นระบบ ecosystem อะไรที่เขาพูดกันที่บอกว่าควรจะมีอ่ะจะต้องมี collector โน่นนี่นั่นอ่ะคนซื้อก็ซื้อของที่เขาคิดว่ามันซื้อแล้วเนี่ยมันได้เป็นของที่มันมีคุณค่ามีราคาไม่รู้สิมันอาจจะซื้อบางสิ่งบางอย่างที่เป็นแนวคิดถ้าเกิดเขาคิดว่ามันสามารถที่จะมีคุณค่าอะไรได้เนี่ยแต่ถ้าเกิดถามถึงพื้นที่ศิลปะเนี่ย มันไม่พอหรอกใช่ไหมครับจริงๆมันไม่พอ <laughs> คือมันไม่ค่อยมีหรอก <laughs> คือคิดว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่ว่า เขาเรียกอะไรผมก็ไม่ใช่แบบนักเสียสละหรือว่าเป็นคนแบบต้องการทำอะไรทำอย่างที่อยากจะทำนี่แหละก็เหมือนกับศิลปินแบบดาดๆทั่วไปนั่นแหละใช่ไหมล่ะอยากทำอะไรก็ทำแต่ถามว่าจะไปถามหาว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะโน่นนี่นั่นเสียทีอย่างผมคิดว่า ก็ไปร้องขอก็ได้แต่ว่ามันก็ น่าจะประมาณนั้น มากกว่าใช่ไหมครับ